นานมาแล้ว ยังมีผัวเมียคู่หนึ่ง เป็นคนขี้เหนียว มีเงินมีทองมากมาย เมื่อทั้งสองหาเงินมาได้ พวกเขาก็จะเก็บซ่อนไว้ไม่ให้ใครเห็น ไม่ยอมเอาออกมาใช้จ่ายเลย พวกเขามีเงินทองมากมายถึงขั้นเป็นเศรษฐีเลยทีเดียว แต่การใช้ชีวิตของพวกเขานั้นสวนทางกับเงินที่มีอยู่ พวกเขามักจะกินอยู่แบบอดๆ อยากๆ แต่งตัวมอซอซอมซ่อ ทำตัวยากจนอยู่เสมอ ทั้งสองอยู่กินกันมานาน แต่ก็ไม่มีลูก จึงได้นำลูกของน้องสาวมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่ยังเล็ก ชื่อว่าเจ้าสิงห์ หลานชายคนนี้มีนิสัยคุยโวโอ้อวด ใครๆ ไม่กล้าขัดคอ มิฉะนั้นจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ บางวันเขามักล้อมวงพูดคุยกันสนุกสนานกับเพื่อนๆ อยู่เป็นประจำ ถ้าพูดถึงการทำงานแล้ว เขาก็ขยันขันแข็ง เอาการเอางาน มอบหมายงานสิ่งใด ก็ทำให้สำเร็จทุกอย่าง จนชาวบ้านแถวนั้นให้ฉายาว่า ไอ้สิงห์คนเก่งประจำหมู่บ้าน วันหนึ่ง หลานชายของเขาไปเที่ยวบ้านเพื่อน ซึ่งนัดพบกันกับเพื่อนรุ่นเดียวกัน จึงมีเรื่องพูดคุยกันสนุกสนานตามประสาเพื่อนๆ ที่มาเจอกัน ขณะที่กำลังพูดคุยกันอย่างเพลิดเพลินนั้น มีเพื่อนคนหนึ่งได้ถามถึงลุงกับป้าว่า สิงห์ ลุงกับป้าเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหม สิงห์ตอบว่า โอ้ย ไม่ต้องเป็นห่วงแก แกสบายดี วันนี้ไปทำนาทั้งสองคนเลย เพื่อนคนหนึ่งพูดว่า ได้ยินเขาเล่าลือกันว่า ลุงกับป้าแกน่ะ เป็นคนขี้เหนียวมากเลยใช่ไหม ก็ไม่เห็นแกจะร่ำรวยอะไรเลย ยังยากจนข้นแค้นอยู่อย่างนั้น มันจริงไหม สิงห์มองหน้าเพื่อนด้วยความโมโห แสดงสีหน้าไม่พอใจ ที่เพื่อนมาว่าลุงกับป้าขี้เหนียว พวกเอ็งคิดผิดแล้ว ลุงกับป้าอาจขี้เหนียวบ้าง แต่แกไม่อยากยากจนอย่างที่พวกเอ็งคิดหรอกนะ ข้าไม่เชื่อหรอก เห็นลุงกับป้าแต่งตัวรุ่งริ่งอย่างนั้น คงไม่ร่ำรวยหรอก ไม่ต้องมาคุยโวเลยเจ้า สิงห์โมโหจึงพูดขึ้นว่า พวกเอ็งอะมันโง่ มีตาหามีแววไม่ อย่างลุงกับป้าของข้า เขาเรียกว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองเว้ย เพื่อนอีกสองคนสอดขึ้นมาว่า ทองแดงหรือทองเหลืองวะ สิงห์มองหน้าเด็กคนนั้นด้วยความโมโห จึงพูดเสียงขุ่นๆ ว่า ทองจริงๆ เว้ย ทองแท้ไม่ใช่ทองเก๊ ของปลอมอย่างที่พวกเอ็งเข้าใจ พวกเอ็งนี่มันช่างโง่จริงๆ เลย ที่แกทำตัวแบบนั้น แกกลัวคนรู้คนเห็น แล้วจะมาปล้นข้าวของของแกไป ความจริง แกมีแก้วแหวนเงินทองมากมาย เก็บซ่อนไว้อย่างดี ไม่มีใครรู้ที่ซ่อนของแกหรอก สิงห์คุยโวโอ้อวด เพื่อนจึงถามขึ้นมาว่า แล้วเอ็งรู้ที่ซ่อนของแก้วแหวนเงินทองของลุงกับป้าเอ็งหรือเปล่าล่ะ แกคงไม่รู้หรอกมั้ง เพื่อนพากันหัวเราะชอบใจ สิงห์หูแดงตาแดง แต่แล้วตะโกนขึ้นมาด้วยความโมโหว่า รู้สิวะ ทำไมข้าจะไม่รู้ ข้าเป็นหลานชายหัวแก้วหัวแหวนคนเดียวของแก พวกเอ็งรู้ไว้เสียด้วย โอ้ย ใครบ้างที่จะไม่รู้ว่าสิงห์เป็นหลานรัก แต่ที่แน่ๆ ทุกคนคิดว่าสิงห์คงไม่รู้ที่ซ่อนของทองของลุงของป้าของแกหรอก จริงไหมพวกเรา จริงๆ เพื่อนตอบพร้อมกันเสียงดังหัวเราะกันใหญ่ สิงห์จึงเกิดความโมโหสุดขีด แต่ก็ต้องอดกลั้นเอาไว้ แล้วพูดกับเพื่อนๆว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า ข้าจะพาพวกเอ็งไปดู แต่อย่าเที่ยวไปบอกใครเขาล่ะ ถ้าลุงกับป้าแกรู้ คงเล่นงานฉันแน่ๆเลย เพื่อนๆรับปากอย่างแข็งขันว่าจะไม่บอกใคร สิงห์พาเพื่อนๆเดินลัดเลาะไปทางท้ายบ้าน จนถึงบ้านของลุงกับป้า สิงห์จะหารู้ไม่ว่าที่ตัวเองคุยโวโอ้อวดอยู่นั้น มีชายคนหนึ่ง แอบได้ยินคำพูดของสิงห์ทุกถ้อยคำ ครั้นเมื่อสิงห์พาเพื่อนไปที่บ้าน เพื่อจะดูที่เก็บสมบัติของลุงกับป้า ก็มีชายผู้นั้นแอบเดินตามไปห่างๆ โดยที่เด็กๆไม่รู้เรื่องเลย เมื่อมาถึงบริเวณบ้าน สิงห์พาเพื่อนตรงไปยังยุ้งข้าว และบอกเพื่อนช่วยกันโกยข้าวออกจนถึงก้นยุ้ง ก็พบกับไหใบใหญ่ ซึ่งใส่แก้วแหวนเงินทองเต็มไปหมด เพื่อนเห็นดังนั้นก็ชื่นชมสิงห์เป็นการใหญ่ ว่าสิงห์เก่งมากๆ และฉลาดอีกด้วย สิงห์ดีใจมากที่เพื่อนๆชื่นชม เมื่อเก็บข้าวของเข้าที่แล้ว ก็พาเพื่อนไปนั่งเล่นบนบ้าน กล่าวถึงชายแปลกหน้า เมื่อเห็นเด็กๆเอาแก้วแหวนเงินทองออกมาดู เขาก็ตะลึงและตื่นเต้นอยู่ในใจ คิดว่ารอสบโอกาสเมื่อไหร่เด็กๆพวกนี้จะไปเสียที ถ้าเด็กไม่อยู่เขาจะเอาแก้วแหวนเงินทองพวกนี้ไปให้หมด คิดได้ดังนั้นเขาก็รอโอกาสด้วยความกระวนกระวายใจ ครั้นเมื่อเด็กๆขึ้นไปบนบ้านแล้ว เขาจึงค่อยๆย่องไปที่ยุ้งข้าว จัดแจงเอาทองเอาเงินถุงใหญ่ๆแล้วรีบหนีไป ฝ่ายลุงกับป้า หลังจากทำนาเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้านด้วยความเหน็ดเหนื่อย ครั้นถึงบ้านก็รู้สึกแปลกใจมาก ที่ได้ยินเสียงผู้คนพูดคุยกันบนบ้าน ด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน และส่งเสียงดังมาก เขาจึงแอบไปดูว่ามีใครมาบ้านบ้าง แต่ระหว่างที่เดินผ่านยุ้งข้าว เขาก็ตกใจ เพราะเห็นยุ้งข้าวฟุ้งกระจาย และไหใส่ทองของแกเปิดฝาอยู่ ทั้งสองจึงรีบไปดู ก็แทบเป็นลม เพราะเห็นทองหายไปมากมาย ทั้งสองตกตะลึงอยู่สักครู่ แล้ววิ่งตัวสั่นขึ้นไปบนบ้าน พร้อมกับไม้เรียวในมือ และพูดว่า ไอ้สิงห์ พวกแกทำอะไร เด็กๆเห็นลุงกับป้าขึ้นมาบนบ้านด้วยความโมโห ก็ตกใจ ลุงเดินไปหาสิงห์พร้อมกับเอาไม้เรียวฟาดไปที่หลังของสิงห์หลายครั้ง เจ้าสิงห์ร้องเสียงหลง จนป้าต้องบอกให้ลุงหยุด ลุงนั่งลงเพราะความเหนื่อยหอบ สิงห์จึงถามด้วยความสงสัยว่า มันเรื่องอะไรกันครับ ทำไมมาทำแบบนี้กับผม พวกแกก็ลงไปดูที่ยุ้งสิ ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอเด็กๆลงมาที่ยุ้งข้าวก็ตกตะลึงตาค้าง พูดอะไรไม่ออก สิงห์เข่าอ่อนทรุดลงกับพื้น เด็กๆก็พากันตกใจ ลุงเห็นดังนั้นก็ได้สอบถามเด็กๆว่าเกิดอะไรขึ้น พวกแกเล่าความจริงมาสิ แล้วข้าจะไม่เอาเรื่องเอาความ เจ้าสิงห์และเพื่อนๆเล่าความจริงด้วยน้ำตาอาบแก้ม พวกผมไม่ได้มีใครเอาไปจริงๆครับ พวกเราดูทองในไห แล้วก็เก็บเข้าที่เดิมจริงๆ ลุงจึงคิดได้และพูดว่า ถ้าพวกเอ็งไม่ได้เอาไป มันคงจะมีมือที่สามแอบฟังพวกเอ็งแล้ว มาย้อนเอาสมบัติของข้าไป ไอ้สิงห์เอ้ย แกนี่มันโง่จริงๆ โง่และยังอวดฉลาดอีก ข้าเตือนเอ็งหลายครั้งหลายคราหลายหนแล้ว แกไม่จดไม่จำสักที คราวหน้า ถ้าเอ็งทำอะไรโง่ๆ ข้าเห็นข้าจะเลี้ยงเอ็งไว้ไม่ได้แล้วนะไอ้สิงห์เอ้ย เจ้าสิงห์และเด็กๆก้มกราบลุงกับป้าด้วยความสำนึกผิด และรับปากว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกต่อไป